พยากรณ์อากาศประจำวันจากกรมอุตุวิทยา พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย วันที่ 9 ตุลาคม 2567 เวลา 12 นาฬิกาวันนี้ถึง 12 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง